สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและ รักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับสาระดีมีสาระที่จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่การต่อนกเขาใหญ่นะครับ มาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่ที่กำลังหัดเลี้ยงเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับ วันนี้นะครับก็ มีนกนะครับมาให้พี่น้องนะครับได้ชมนะครับได้วิเคราะห์อีกแล้วนะครับ ซึ่งนกตัวนี้นะครับที่ท่านเห็นนี้ก็คือ เจ้าส่งท้ายครับพี่น้องครับ เจ้าส่งท้ายนี้ผมเคย ทำคลิปอยู่เนืองๆอยู่ครับพี่น้องครับแต่รู้สึกว่าช่วงนี้จะหายไปนะครับเพราะว่า ผมกำลังวิเคราะห์ครับวิเคราะห์นะครับซึ่งผมเอาไปต่อนะครับซึ่งได้เฉลยเขาก็ออกต่อแล้วครับแต่ว่าเสียชีวิตก็คือเจ้างิ้วหลอดครับ นี่แหละตัวนี้แหละที่ต่อได้เจ้างิ้วหลอดนะครับ ที่เอาไปฝึกวันแรกก็โดนมดแดงเข้านะครับเรียบร้อยเจ้างิ้วหลอดนะครับ ซึ่งนกตัวนี้นะครับเป็นนก อา อายุกรงสี่ปีแล้วครับพี่น้องครับ สี่ปีแล้วนะครับนี่นะครับ สี่ปีเมื่อวันที่ สามสิบธันวาเมื่อกี้นะครับเพราะว่าที่ตั้งชื่อว่าเจ้าส่งท้ายเพราะว่า ได้วันที่สามสิบ นะครับสามสิบธันวา นะครับก็เลย เอามาถ่ายพี่น้องดูก็คือจะเป็นนก ประเภทที่บอกว่าเป็นนกมงคลที่เรียกกันว่านกบังไพครับพี่น้องครับ นกบังไพซึ่ง มือใหม่เซียนใหม่หลายท่านก็อาจจะยังไม่เคยเห็นครับซึ่งนกนั้นนะครับเวลาคูนะครับก็จะ ยกปีกนะครับยกปีกข้างหนึ่ง นะครับต่างกับเทพนมเทพนมนี้จะคูแล้วก็ยกปีกสองข้าง นะครับซึ่ง ผมก็พยายาม จะหา ช่วงเวลาที่มันยกนะครับ ถ้านกมงคลประเภทนี้นะครับมันจะมีทั้งยกทั้งไม่ยกครับพี่น้องครับ ก็ผมก็เทียบคูเรื่อยๆนะ ผมก็ไม่กล้าเอาไปออกต่อครับเพราะว่าผมกลัวมันมันหายนะครับหายยกครับ มีวันนี้ผมก็เลยเอามาล้างทำความสะอาดให้อาหาร นะครับผมก็เลย เอาลองมาเทียบคูลองดูเผอิญว่าวันนี้มันยกครับพี่น้องครับ มันยกข้างหนึ่งครับซึ่งแต่ก่อนนี้นะครับเจ้าส่งท้ายนี้ไม่เคยเป็นนกที่ยกปีกนะครับแต่ช่วงหลังๆมาช่วงหลังจากถ่ายขนเสร็จ นะครับถ่ายขนเสร็จ ผมก็เลยลองเอามา ไล่ใช่ไหมครับไล่แดดไล่อะไรนะครับผมก็เลย เอาตั้งไว้นะครับเอานกตากแดดทีนี้มันก็เลยคูนะครับคูใส่เพื่อนข้างๆนะครับมันยกปีกข้างหนึ่งครับพี่น้องครับ อ่าแต่ผมก็อยากจะนำเสนอให้พี่น้องได้ ดูหลายครั้งผมก็พยายามเทียบมันก็ไม่ค่อยยกครับพี่น้องครับอ่า พอจะถ่ายนะครับก็ไม่ยกครับ <laughs> พอไม่ได้ถ่ายนี่ยกนะครับมันก็เลย ไม่ตรงจังหวะกันสักทีครับอ่าผมก็เลยทิ้งมานานเลยครับพอดีนกใหม่ก็ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะอ่าไม่ว่าจะเป็นเจ้าห้วยยางเจ้าอุบลนะครับช่วงนั้นนะนะครับนกมันก็ไล่ๆกันมาเรื่อยๆนะครับตัวนี้ก็ก็เลยไม่ได้ออกครับไม่ได้ออก <laughs> นกสี่ปีเพิ่งได้เฉลยสองตัว นะครับอ่าก็เลย ทิ้งไว้ก่อนนะครับไล่เจ้าห้วยยางกับเจ้าอุบลทีนี้เจ้าห้วยยางเจ้าอุบลก็ไม่อยู่แล้ว นะครับก็เลยลองไป เอามาดูซินะครับว่ามันจะยกหรือเปล่าพอดีเผอิญวันนี้ครับถือว่าโชคดีครับโชคดีหนึ่งก็คือ ให้มือใหม่เซียนใหม่นะครับได้เห็นว่านกบังไพเป็นอย่างไรที่เขาเรียกกันนะครับก็คือยกปีกข้างหนึ่งนะครับหลายท่านอาจจะเคยเห็นแล้วล่ะนะครับหรือหลายท่านอาจจะมีไว้ครอบครองแล้วด้วยนะครับแถมยกบ่อยยกทุกครั้ง ก็มีนะครับอย่าลืมว่านะครับนกประเภทนี้ถามว่าหายากไหมนกเทพนมกับกับบังไพนี่ก็คือหายากครับหายากมากๆนะครับแต่ว่ามันก็ เหมือนที่ผมทำคลิปไปแหละครับมันอาจจะหายหรือไม่หายนะครับอย่างเช่นพวกกวักซับอย่างเงี้ยนะครับนกเทพนมนกบังไพอย่างเงี้ยนะครับบางทีอาจจะหายไปหรือว่าทำบ้างไม่ทำบ้าง นะครับฉะนั้นแล้วต้อง ทำใจครับเวลาท่านแบ่งนกประเภทนี้ไปนะครับบางทีมันก็ทำบางทีมันก็ไม่ทำนะครับสำหรับ สายมงคลนี่จะชอบ นะครับจะชอบเป็นพิเศษนะครับคำว่าบังภัยก็เข้าใจในตัวอยู่แล้วครับ มันจะมีเหตุเพศภัยนะครับนกพวกนี้ก็จะช่วยป้องกันนะครับบังภัยตามความเชื่อนะครับตามความเชื่อนะครับไม่แน่ว่ามันจะได้ หรือไม่ได้ยังไงนะครับแต่ว่าตามความเชื่อก็คือ เชื่อว่านะครับเป็นนกมงคลที่เกี่ยวกับ เรื่องของการบังภัยเข้ามานะครับในบ้านในตัวในครอบครัว นะครับเวลานกคูเนี่ยพวกนี้จะยกปีกข้างหนึ่งนะครับช่วยป้องกันภัยอันตรายนะครับตามที่ ตำรานะครับของสายมงคลเขาว่าไว้ นะครับแต่สำหรับผมนี่ก็ถือว่าปกตินะครับเพราะว่าผมสายต่อผมสายต่ออยู่แล้วนะครับผมไม่ได้ เลี้ยงมงคลนะครับเพราะว่า ตรงนี้ก็ยังไม่มี แบบว่าสิ่งที่แบบว่ายืนยันได้นะครับแต่ตำราท่านเขียนไว้ว่าอย่างนั้นก็พูดไปตามตำราก่อน นะครับทีนี้ผมก็จะ นำไปทดลองนะครับนำไปทดลองต่อนะครับต่อเหมือนเดิมครับนก นะครับอ่าตัวนี้ก็ถือว่า จับนกเฉลยได้ดีนะครับนกตัวนี้นะอ่าเป็นนกที่ถือว่าเรียกเร็วนะครับเรียกเร็วขันเร็ว นะครับบางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ นึกว่าหายไปไหนแล้วยังไม่หายครับนกตัวนี้ผมยังเก็บไว้อยู่นะครับเจ้าส่งท้าย นะครับวันนั้นผมได้สองแต้มไปกับพ่อบัตรครับไปกับพ่อบัตร อ่าพ่อพ่อบัตรไม่ได้วันนั้นนะครับผมได้สองแต้มนะครับวันนี้ก็เลย ได้โอกาสพอดีนะครับล้าง ถาดล้างอะไรเรียบร้อยแล้วก็เลยมาถ่ายนะครับให้พี่น้อง ได้ชมกันนะครับผมก็จะเอาไป ไปต่อเหมือนเดิมนะครับนกตัวนี้นะครับอ่า จะยังไงจะหายหรือเปล่าหรือจะ ยกเหมือนเดิมนะครับอ่า แต่อดีตไม่เคยมีนะครับไม่เคยเห็นนะครับนกตัวนี้นะครับอ่าเป็นนกอ่านกเจ้าส่งท้ายนี่ก็คือ อ่าแต่ก่อนเป็นนกที่เปรียวมากครับพี่น้องครับเป็นนกที่เปรียวดิ้นนะครับพออายุเข้ามาหลักสี่ครับอายุกรงหลักสี่นี่รู้สึกว่าก็จะดีขึ้นแต่ก็ยังมีดิ้นอยู่ครับนี่ มีดิ้นอยู่แต่ไม่ถึงกับ ช่วงฝึกแรกๆปีหนึ่งปีสองนี่โอ้โหครับถ้าจะมาถ่ายแบบนี้ไม่ได้ครับนก ครับดิ้นหัวแตกครับไปฝึกนี่แตกพังเยอะมากครับนกตัวนี้ ขนก็ร่วงปีกก็แตก นะครับจมูกนี่โอ้ถลอกครับนะ ผมก็เลยมาวิเคราะห์ให้ท่านว่า นกที่ดิ้นดิ้นนะครับบางทีมันมันอาจจะยังไม่อยู่ครับนกยังไม่อยู่ นะครับพอเล่นไปหรือให้อายุมัน เพิ่มขึ้นนะครับมันก็จะมันก็จะดีขึ้นครับอย่างเช่นนกตัวนี้การันตีได้เลยว่าสี่ปี นะครับมาปีที่สี่นี่ปีนี้ก็ถือว่าโอเค นะครับถือว่าดีนิ่งขึ้นแต่ก็ยังมีเดินนะครับนะมีเดิน ให้เห็นอยู่ครับไม่ใช่ว่าจะจะนิ่งเสมอไปแต่ว่าเข้าพระเนียดก็อาจจะ แน่นอนนะครับอาจจะแตกอาจจะพังก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละครับเนาะ เอาละพี่น้องครับก็ เอาไว้ประมาณนี้ครับยังไงเดี๋ยวผมจะออกต่อนะครับ บังไพมันจะหายหรือเปล่า นะครับถ้ามันไม่หายก็แสดงว่า อาจจะมีสิทธิ์ทั้งหายแล้วก็ไม่หายสำหรับ นกมงคลที่เอาออกต่อ นะครับเนาะถ้ามันหายก็แสดงว่าอาจจะ เป็นเรื่องจริงที่เวลาไม่ได้ออกต่อนั้น ทำนะครับยกปีกพอเอาไปออกต่อแล้วหายอย่างเงี้ยนะครับมันก็อาจจะเป็นจริงแต่ถ้ามันไม่หายมันก็อาจจะเป็นสองข้อทั้งหายและก็ไม่หายครับผม เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวผมก็จะช่วยวิเคราะห์ให้ท่านนะครับเผื่อบางคนเห็นผมพูดไปแล้วว่าอาจารย์เวลาเอาท่านเอานกออกไปแล้วมันอาจจะหายท่านนกตัวนี้เล่นดีแต่พอดีมันเป็นเทพพนมอย่างเงี้ยท่านก็กลัวเทพพนมมันจะหายไปนะครับ ผมก็จะลองไปดูนะครับถ้ามันไม่หายก็ท่านก็สามารถเอาออกต่อได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมครับช่วยผมทดลองวิเคราะห์ร่วมกันครับพี่น้องครับมันถึงจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนนะครับไม่ใช่ว่าผมพูดแค่ตัวสองตัวนี้มันเอาไปเป็น ผลการวิเคราะห์ไม่ได้นะครับท่านต้องทดลองพร้อมกับผมด้วยนะครับท่านทดลองอย่างนี้ว่าโอ้ผมเอาไปออกต่ออยู่นะอาจารย์มันไม่หายครับผมนกผมเทพนมออกต่อหลายครั้งแล้วได้เฉลยเป็นโอ้หลายครั้งแล้วก็ไม่หายนะครับอันนี้ถ้า ท่านคอมเมนต์มามันก็จะเป็นข้อมูลที่ถือว่าใช้ในการวิเคราะห์เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผมเอาละครับพี่น้องครับก็ไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกเคสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ